เอาเฮ้ยเอาโอ้อะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะ ร้านบาบ็อกร้านขายดีไก่ตันราคาถูกเริ่มต้นเพียงสามสิบห้าบาทและขายดีไก่ตันเผ่า V four ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทอย่าลืมไปหาจัดกันเด้อ อุ้ยไอ้เหี้ยคนหล่อไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตชาววัยรุ่น เอ้ยเชี่ยช่างเหอะเชี่ยเด็กกระโปงอันนี้คือพี่ยังไม่มีชื่อรายการนะครับเอเอซ่าเอเอซ่ากับน้องตั้มโอ้ยตั้มพ่อมึงพี่ไม่พี่ไม่ชื่อตั้มนะทุกคนอันนี้หยอกหยอกนะพี่ไม่ชื่อตั้มนะอันนี้รายการเหี้ยอะไรไม่รู้นะทุกคนอันนี้พี่วันนี้เออวันนี้พี่จะมาเล่นเอซ่านะทุกคนว่าวันนี้เราจะแบบจะไปเจอแบบพวกแบบกินเกรียนพวกแบบเด็กกระโปงหรือพวกอินเดียชักอะไรนะไอ ชักผ้าทุกคนเออทุกคนมาทุกคนทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย let's go ทรงแบบโปรไฟล์เก๋จัด โอ้ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เฮ้ยสวัสดีสวัสดีต๊อตติเฮ้ยจำจำกูได้ไหมกูมาแตวกูมาแตวไงจำได้ไหมต๊อตติ
เอ้ยว่าไงเพื่อน เอ้ยจำได้ไง เออจำได้ที่ที่ไปเดินตลาดนัดวันนั้นนะใช่ไหม
เฮีย เออใช่ใช่ใช่เออ
เออวันนั้นแหละ
วันนั้นกูโดนลุมทำไมมึงไม่ไปช่วยวะกูแบบ
เอากูกูมาไม่ทันไงเพื่อน
โอ้โหสิบหนึ่งอ่ะกูเกือบไม่รอดดีนะแบบกูแบบนึกถึงแบบครูบาอาจารย์แบบตอนนั้นแบบไปฝึกมวยที่แบบกุนขแมมาก็เลยแบบโอ้โห
กูจะลอง
เอ้ยวันนั้นน่าจะมาทันเลย โหเกือบแล้วถ้ามาทันวันนั้นน่ะแบบไม่เจ็บแบบสักแผลเลยนะอันนี้คือเจ็บทั้งหลังอ่ะโดนฟันอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะ
โอดเอาทำไมทำไมเพื่อนไม่หนีวะ
โอ้โหหนีอะไรสิบหนึ่งอ่ะสิบหนึ่งอ่ะจะให้หนียังไงต้องสิบหนึ่งอ่ะ
ทำไมไม่ตั้งหลักก่อน โอ้ตัวตัวใหญ่กว่ามันทำไมไม่ยกมันมาเลย
โห โอ้โหมันเยอะไงก็แบบ ลูกผู้ชายเขาไม่ควรหนีนะแบบเดี๋ยวแบบสาวเห็นเขาสาวจะไม่มองไง โห
เอาถอยถอยตั้งหลักก่อนไงเพื่อน
โอ้โหวันนั้นโอ้โหแม่นายก็แบบแม่นายก็แบบใช้ไปซื้อผักให้อยู่โอ้โห ซื้อผ้าอ้อมซื้ออะไรให้อยู่ โอ้โห ทำไมไม่แบบไม่รีบมาวะมาช้าจัดอ่ะเวลาแบบ
เอ้ยลำอยู่ลำอยู่ลำอยู่
โห โหรำอยู่หรอเวลาแบบชวนกินทงกินท่อมเนี่ยแบบเร็วแบบโคตรเร็วเลยเนาะนายน่ะ โอ้โห
บุบุหรี่บุหรี่ตาขอยี่ห้อเพื่อนรักไงเพื่อน
เย่หอเพื่อนหรอเพื่อนหรอ
โอ้
เดี๋ยวเราจะไปเลยนะเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอัดคลิปปะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนอัดคลิปปะเนี่ย
ไม่ไม่ได้อัดไม่ได้อัดเราไม่ได้อัดเราไม่ได้อัด
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่เราไม่ได้อัด เราไม่ได้อัดเลยครับ
เอาเอาดีเอาดีดี
ไม่ไม่ได้อัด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 
เอาให้ตอบอีกทีให้ตอบอีกที
ไม่ได้อัดอัดทำไมอ่ะทำไมถึงว่าอัดอ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวจะไปอัดคนที่พระรามสองนี่เนี่ย
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แถวนั้นไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะ
โอ้ก็ได้ทุกตัวนะ
โอ้โหได้ทุกตัวเลยเหรอโอ้โห
โอ้ไม่ขนาดขนาดไม่ได้ขายเสื้อก็ลองได้ทุกตัว
โอ้โหเย็ด โอ้โห
อืมแน่นอน
เย็ดขอคำคม
ของแท้
โอ้โหของแท้เปิดกับกูไอ้เหี้ย
มึงแค่คุยอะไรสัตว์
เอาแล้วมึงเป็นควยอะไรเย็ดแม่ มึงไปทำอะไรมึงทำอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมันยาอ่อนไอ้เหี้ยเอ้ยมันยาอ่อน
Two seconds later.
สาวอ่ะ อ๋อ
สาวเหรอ่ะ สาวที่ไหนอ่ะ
เอาไม่สาว
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
สาวนะจ๊ะ
แต่ว่าต้อนรับได้ได้อยู่อยู่จังหวัดไหนครับพี่
เป็นคนทุกที่ครับ
อ้าว
เป็นคนทุกที่โอ้มนุษย์ต่างดาวอยู่ข้างหลังอ่ะไม่กลัวเหรอ
อันนี้ชื่อป้อมครับ
มันจะมีคอตัวเด่น
อันนี้ชื่อป้อมครับ
เป็นคนทุกที่แต่ก็เข้าโรงพยาบาลได้ทุกที่เหมือนกันนะถ้าพูดแบบนี้
โอ้โหแล้วอยู่จังหวัดไหน
โอ
เอ้า
ครับ
้
มาโหอะไร
แบบกูหมด
อยู่อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยเน็ตมันเป็นควยเลยวะ เลือนจัดไม่ได้เลือนครับ เย้ทรงดูดท่อม
โคตรเลื้อนไอ้เหี้ยไอ้ดำไอ้สวะขยะไป
ฮะ ฮะ ฮะมันบอกกูดำไอ้เหี้ยดำพ่อมึงอ่ะเหี้ยเอ้ยไฟที่ห้องกูยังไม่มี เฮ้ยขอโทษครับ เยสหล่อจัดทรงนี้น่าจะเกย์เนี่ยเอ้ย ขอโทษครับ สวัสดีครับ อันนี้ตำรวจที่ไหนล่ะครับ เอ้าเฮียเอ้ยตำรวจว่ะกูว่าจะเลื้อนเมื่อกี้กู
หน้าอย่ามาเสี่ยวบอกกูเลื้อนไอ้เย็ดแม่ทรงแดกหมาบอกกูเลื้อน
เอามึงเป็นอะไรเฮียไอ้หมอยฟูไอ้ผมหมาไอ้เฮีย
เฮีย ดูหน้าแม่งดิเย็ด
ไอ้เฮียมึงปัดหนีหาแม่มึงอ่ะ สวัสดีครับชื่อเหมือนกันเลยนะครับ เอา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 เฮ้ยเอาโอ้อะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะโอ้ เฮ้ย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 ทำอะไรอ่ะโอ้ทำอะไรอ่ะหวัดดีเฮ้ยหวัดดีหวัดดีทำอะไรอ่ะโอ้ โอ้แก่ทำอะไรโอ้ โอ้ แก่โอเคนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับทุกคนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะสำหรับพวกคลิปแบบเปิดหน้าอะไรเนี่ยเป็นเป็นคลิปแรกนะทุกคนพี่อาจจะแบบเขินๆได้อายหรือทำแบบตัดต่อแบบไม่ค่อยดีคุณภาพแบบโคตรเหี้ยเลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะแบบไปศึกษาไปหาเรียนรู้อะไรเยอะอีกเยอะแยะมากมายนะทุกคนจะทำวิดีโอให้แบบดีกว่านี้นะทุกคนสำหรับพี่ก็ไปก่อนละครับบ๊ายบาย